นี่ครับพ่อเราเฮ็ดเกษตรพอเพียงครับมีบักอือ
บ้านๆครับ งาน
เริ่มเป็นหมากซ้ำนี่แล้วครับ ว่ามันหน่อยแล้วเราปลูกไล่หมดเลยนี่
โอ้ยเป็นไรครับเป็นไร
นี่ครับน้องชาย
มันน้องได้งี่เง่าอยู่เลยสร้างภาพนี่คือ
<laughs>
มันฟังครับ
นี่ครับนานผักหอมบัว
เลยครับ นี่อันนี้มาเบิ่งเหมือนว่าท่านใหญ่ซ้ำนี่ครับอันนี้ใหญ่แล้วบวกบวบครับนี่
บวบบวบหอม
นี่นี่หน่วยใหญ่มันอยู่นี่ครับ นี่หน่วยใหญ่
เหยียบไป อ้าเขาเหยียบต้นเขาหอมเลยนะ
<laughs> อู้นี่ดิผักบุ้งไหมไอ้ลงมาไหม
นี่ครับผักบุ้งครับ มาหมูตัดตัดน้ำ
เอาตัดไม่เปลี่ยนยังไงยังไงมึงจังคนนะ
เอา
เอากระตัดเอานี่แม่
มัน
ตัดเอาจังไหน
มันแตก
มันใหญ่ซ้ำนี่บ่มันใหญ่
แมน
บ่
มันนี่สำนีบักอันนี้แค่
เอา
บ่รู้จักกินจังไง
นี่ครับนานเราปลูกผักบุ้ง
บ่ตัดเอาได้ไหมอ่ะ
ผักบุ้งจีน
เออตัดเอานี่หมูตัดเอาทีก็ได้นี่เอาตรงไปหาไง
อ๋อหลายนานตัวนี้เงาเลย
เบิ่งสิถือกล้องให้ เป็นจังไดก็ได้
ตัดตัด
ตัดเดียว
เอา
เอาพอดีกินกับส้มตำเฮานี่เออ
เออ
อันนี้โมแมนนะครับ
ตัดเป็นก็บ่เฮ็ดดิ
ผักหมตัวนั้นแซ่บเด้นั่นลวกนะ
ผักหอมมึงนี่เลยมันเป็นน้ำ
ผักหม
เขาเอิ้นหยังผักหยังครับหมู
ผักหอมครับ
อืมผักหมอ่ะ
ผักหอมน้ำ
นี่เฮาเอาผักบุ้งจีนไปกินกับตำบักหุ่งครับมื้อนี้ เพิ่นใส่ขี้หยังขี้หมูบ่
เฮ้ยขี่ม้า
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวติดไปเด้อ ติดผักบุ้งปานงัวลง พอแล้วพอแล้ว
นี่ครับ
เห็นว่าบ่ได้ปลูกก็เอาหลายแท้เนาะ คุณน่ะ
แบบ
ยามมันยังขนาดใหญ่ต้องถ่ายมันงามกว่านี้
บ้านๆครับ บอมันหุงแคะอ้วน
คันแคบบ่
<laughs> มันแคะมันแคะ
บ่แม่นครับมันดัง
<laughs> ไปเอาวันนี้ มีวัตถุดิบแล้วนะ
โอเค นี่ผักบุ้งเขาพันหยังนี่หมูนี่เขาเอิ้นพันหยังนี่
ดอกเนี่ย ดอกเอียงนี่
ผักหอมห่วย ลวกได้
ลวกผักหอมลวกครับ
นึงเราจึงมีมาอยู่
มาส้มส้มตำบายแม่ลิ้นนะครับชุดนี้แต่เรามีมะขามเปียก
แต่นี่ดิ สายยางอย่างท่องนี่ แต่เนื้อหุ้มแต่ คุณของพี่เคยขี่แล้วซื้อมาใหม่อยู่
มันบ่มีบัก
เดี๋ยวเรามาใส่ยังมาส่งเรา
บักขามบ่ค่อยส้มปานใด
ผสมบ่ครับ
เที่ยวปล่อยไปมาเลยอย่างนี้อย่างเรา
บ่ค่อยส้ม
มะกอกเบิดเอาเขามะกอกต้นอยู่เทียงนี่
เนี่ยพอเฮาดองไว้นี่ก็จุกกันนี่เบิ่งมันงามคือหยัง
มา
ดองได้พ่อมะกอกนี่
นี่มันปล่อยไปตากแดดบ่เกี่ยวนะ
ดองไว้พร้อมจ้ะ
ขามเปียกกับมะเขือเทศเอาดีละใส่มะขามเปียกเขือเทศนี่ผมว่าแซ่บแล้วต้องหุ้งสุดนี่
ตากแดดมันมีน้ำ มันโดนน้ำกรอบมันก็แตกแล้ว
พริกแห้งบ่ครับนี่
ตัดกินแล้วมันทำไงแตก
พริกแห้ง
สุดยอด
ปลายมัน กระดอก
ต้องเช็ดบ่ต้องเว้า
สูรสใส่หลายแซ่บหลายครับ
ตัดมาหน่อย ว่าตัดเมื่อกินน้ำ ตัดไม่ยังหน่อย
มันก็หน่อยพอผักบุ้ง
ฮะ
ปูแคะ
มันต้นหน่อยโพด
ต้นน้อยซ้ำนั่นล่ะพอดี
เอาไปแดกก่อนมาเนี่ย
เอาไปพักยังซ้ำนั่นล่ะ
อะไรครับ
แก่แก่
ใส่อีกครั้งครับ
มันอ่อนอยู่ครับมัน
ปลาแดกนี้ปรุงใส่หยังในผมถามในวันนี้ครับใส่หยังใน
เขาก็ต้องคั่วข้าวคั่ว
อ่าข้าวคั่ว
เออคั่วข้าวคั่วแต่ว่าปลาแดกเขาต้องหมักไว้ก่อน
อืม
หมักไว้ก่อนสิบกว่ามื้อ
บนเพื่อจะได้กิน เกือบปีนึงเพื่อได้กิน
เดี๋ยวเราต่อชิม
หมักไว้สิบกว่ามื้อแล้วก็ค่อยมาคั่วข้าวคั่วใส่
อ่านะครับตัวชิมนะครับ
มันจะเป็นปลาแดกโอแบบนี้
อืม มันเป็นกลิ่นหอมๆดีเลยผมว่า
เออ กินหอมเพราะว่ามันใส่
ใส่ข้าวคั่วใส่หยังอีกเนี่ยครับใส่ข้าวคั่วแล้วใส่แต่ข้าวคั่วพอ
ใส่แต่หัวพอ
ให้ข้าวคั่วพอแล้วให้มันเป็นแล้วค่อยมาซีมเบิ่งมันขาดหยัง
ใส่แต่เกลือพอ
มันจางเขาก็ต้องใส่เกลือสีหลายๆหน่อยนึง
อืม
แต่ใส่หำเด้แต่ใส่หำมันบ่เป็นกินแบบนี้
บ่ให้มันอันนั้น
ครับ
ใส่หำมันจะกินกินเลย
หากใส่ก็ห้ามมันจะเป็นกินน้ำส้มบ่
อืม
กินก็จะประเดกตลาดนี่ เห็นทำ
นี่ เวิร์น้ำเลย อาย ยังไม่ต
เต็มแล้ว
เต็มโคก
เริ่มเต็มแล้ว
อืม
เลย
เอา
เต็มครกเลย
เต็มโคก
ลูกมือจะมันไหลเอา
อืม
ลูกมือก็แล้ว
เต็มโคก
เอาไปเด็กที่เลย
น้
อืม เขาไม่ใส่ปลาแดกหลายเขาอีน้อยแล้วนี่
บ่ได้ไปใส่หลายใส่หลายมันเสียนี่
ไหนน้องมันใส่สามซ้อนคน
ลาวสุดแม่ลิ้นนะมาอาหารนะ
มันเสียพวก ตลาดเด็กตลาดเขาใส่ตัวมันก็ตัวเดียว เขาใส่
มีกองเชียร์ครับลูกสาวนะครับนี่
ของเสีย
อืม
เสียต่ำหมก
ำอย่ามาถ่าย
บอกครับผม
เอา
ครับผม
อืม
มันขึ้นไปล่า
โอ้ปลาแดกก็กินหอมหอมแดกมันเป็นเป็นกินแบบ
หอมก่อน กินหอมดีเด้พวกอะไร
อืม
ปลาแดกเขาเฮ็ดเอา
มา ไว้
มันตัวก็ปลาแดกตลาด
มันจะออกคือจัง
พอแล้วโอ้ยแม่
เอาไปแล้วเขากินส้มนี่
คือเป็นตาเพชรแท้
แล้วมันเป็นประเด็นบ่
อืม
เฮ็ดบ่ถึงสูตรมันจะออกคือจังประเด็นแก่นี่
กินขึ้น
ไม่ดีเด้คันบ่จางจางกว่านี้ที่เป็นประเด็นแก่
น้ำลายไหล
ปลาแดกแซ่บอีหลีแหละผมว่าผมมาชิมแล้ว
กินส้ม แล้วกินกินหอม
แต่ความหมายเข้มเข้มหลายกว่าปลาแดกบ้านผมเด้ผมสังเกตเบิ่งอยู่
เอาแล้วเลย
บ่
อืมผู้ดีแซ่บเลย
แต่ประเด็นตลาดบ่เข้มเด้
สุดยอดครับ
บ่ต้องชิมอีกเลยผู้ดีแซ่บ
ประเด็นตลาดบ่บ่เข้ม
ส้มตำใส่บักขามเปียกนี่ผมว่าสุดยอดมาอีหลี
ตาต่อในตาต่อ
เข้ม
ตาต่อเลยจ้างที
พอพอ
ใส่จานไว้เถอะ
น้องเอ้ย
แซ่บไปเด้มาจัดนี้มาใส่
ได้ลูก
แบ่งให้จานก่อน โอ้ยแซ่บแซ่บแต่หูนี่ ตามเพื่อเดียวเลยบ่ต้องใส่อีกเลย
ไม่ให้ขั้วหย่องเจ้าของหมดเนาะว่ะ
บ่แซ่บให้ตัวทุกเทื่อดิได้ซิมสองเทื่อนะส่วนนี้ซิมเพื่อเดียวเลยบ่ต้อง
งั้นผมชิมนะผมชิมนะขอชิมหนะครับ
เอาเอาเอาเลย
แต่อยากชิมอยากได้รู้จักเลยว่า
เจอกันแซ่บดีกันกับมันถึงกับปากเรื่องอื่นมันก็แซ่บ
อันนี้ผงได้บอกแม่
เอาอี
เออปรุงออกมาเลยอันนั้นเอาข้างไว้ซื้อเอาปรุงมา
อืมนั่นสิครับ
แซ่บดีป่ะ
ผักนี่เหล้าใส่เต็มที่เลยรุ่นนี้
ไม่ว่าแซ่บลงคลิปนี่คือบอก แซ่บดีเลยว่าแซ่บ
อืม
นะครับ
รถไหนก็
อืม
อุ่นหรอเพื่อน
อุ่นแล้ว
คุณอีก
คนละจาน
คุณรู้เลย
โอ้ยมันมัน
อืม
ล้างมือด้วยนะ
เด็กน้อยสองตัวเทศอย่างนั่งกินน้ำ
เฮ็ดว่าอะไรหน่อยกินได้บ่ล่ะ
อืม เชือกขี้มูกกึดกึด
น้ำลายไหล
แล้วบริหารงานพาไปเป็นใกล้พาไป
เป็น เป็นใกล้เป็นใกล้อืม
ง่ายๆคือไปเบิ่งท่องเที่ยววันไหนสิไปวันไหน
นี่ครับผักบุ้งเก็บมาสดๆ
เพิ่นนี่ต้องพาไป
เดี๋ยวลองผักสดกับส้มตำอาหารหลักของเรา
ผมอยากไปเฮ็ดพาป้าเฮ็ดบุญชอบก็ได้ว่าเปียกไปโรงพยาบาลเขาก็ไปที่โรงแรมโรงหยังไปบ่มีบ่ได้ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังเฮ็ดแต่ไปเที่ยวเล่นซื่อๆว่า เดี๋ยวอยากไปหมู่บ้านเดี๋ยวอยากไป เดี๋ยวสิพาไป มันก็ไปเดือนนี้ละ
ครับคุณที่พี่พอพอนี่
เบิ่งไงเบิดนะ
โอ้มาหานี่ว่า
มาครับ
อยู่ทงก็ทำในเบิ้งทีวีได้ความ
อ่า
ป้า
อืมอยู่ทงอยู่ท่า อยู่นะ
ได้เปล่าไหมล่ะ
โอ้
ครับ ก็ต้องเอาเมนูรักเขาเต็มๆก่อน ครับ ก็จอดแจกอยู่ว่า
บ่กิกกำไรมากบ่กิก
ใหญ่เนาะ เราผักอันจอดยาวเนี่ย
เออเบิ่งหลังกีนี่ล่ะ
เหนื่อย
อืมมาไง
เดี๋ยวผมสิมาจับให้หาวิธีจับให้มันได้ง่ายกว่านี้ครับรอบหน้า
ว่าแล้วจะถ่ายบิลลี่ว่ะ
ถ้า
มาหา
<laughs>
หากจะเอาเป็ดมาต้องมาเต็นเวียนใส่กิน
โอเคโอเคโอเครอบหน้า
เจ็ดอำเป็ดให้กินแซ่บๆเลย
ครับผม
ต้องมาเต็นเวียนเพราะต้องไปหาเครื่องมาครบนะ
มามาครับ
ไปไม่เป็นไร
เดี๋ยวมาจัดมาจัด
แซ่บ
ให้ผมนายถึกแรกวันที่หนึ่งก่อน
บอกให้แม่เฮ็ดให้แม่เฮ็ด
หลาเฮ็ดอยู่หรอก
ผมนายถึกแรกวันที่หนึ่งแล้ว
อืมโอ้หวานถึกเลขอยู่
ว่า
กูซื้อเหล็กอยู่อ่ะ
ว่าอะไรซื้ออยู่
ซื้ออยู่ค่ะ
ซื้ออยู่กูก็มักอยู่
กับโมเมนต์คือไปเข้ามาคืออยู่ซื้อก็ซื้อ
เดี๋ยวว่าสูบน้ำเสนาอยู่ อีกจัก
เสียงดอกเบิ่ง
สามสี่มือ
อาเสียหลายเอา
อีกสองสามมือสองสาม
ตัวใดตัวใด
เฮ้ย
มือ
จักแล้วจักตัวใดล่ะ เสียงดวงมึงไผดวงมัน บอกกันก็บ่ถือพอล่ะ เอาไผดวงมัน
เอาไปกินนี่พักไรไหม
บอกให้ซื้อคือกันอยู่แต่ว่าจะ
ไปต่ออีกไหม
ซื้อคลองน้ำโตเนี่ย
เนาะ
ถ้าดวงดีก็ได้ดวงไม่ดีก็บ่ได้
เขาเบิดแล้วบ่มาเอานี่นี่เต็มเลย
เขาเอามาคนนั้น
อืมเฮ้ยหลายอยู่
กินไปจะแซ่บป่ะแม่นี่มันสิกินไปจะแซ่บอี เออกินไปจะแซ่บ
หุ่นเนี่ยเด้อ
เบิ่งหุ่นเนี่ย ไม่เขาว่าแล้ว
เนื้อไก่ครับ
ประเภทกินนี่ แล้วมันสมบูรณ์เลย
อืม
เออ
เบิกนายจอยเขาเจ้าเขาเนาะ
บ่ได้บ่ได้ใหญ่
จ้อยแล้วว่ากิน กินคือเขา
เฮ้ยกินเลยเนาะ
มันกินเป็นกินอิ่ม
เขาเบิ่งลูกเขยจนเนี่ยมันบ่เห็นอ้วนจักเทื่อ
เฮ้ย
โอ้ย
กินไปจะแซ่บ
มันกินข้าวเขาไม่ใหญ่คือเขาไหมมันสิอ้วนไปใส่
โอ้ยประหยัดเงินไว้ให้ลูกให้เต้าเนาะ
กินผักพร้อม
การเงินมาลงขวด
อืม
อืม
เดี๋ยวจะได้กิน
ตบมือ สุดยอด